โอ้ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสวัสดี เอฟ ซี ต้าเม็คโคสะเมิงทุกท่านครับผม ลงจากรถแล้วครับ ใช้คำว่าขับนิ่มมากเลยอาจารย์กิตนะครับ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือความเร็วครับ โอ้ มันเร็วมากครับ เจ้า Sany sy เจ็ดห้า ซี นะครับ แต่อาจารย์กิต ขับให้ครับขับให้นิ่มนะครับเพราะว่าผมนั่งถ่ายนะครับเมื่อกี้เนี่ย สอบถามอาจารย์กิตว่า ทำให้นิ่มทำให้นิ่มโอ้โหถือว่านิ่มมากครับนั่งกับอาจารย์กิตนะครับเมื่อกี้เนี่ยแต่เสียอย่างเดียวรถคนเร็วเลยครับนั่งเนี่ยโอ้จับแบบ มือไม่ปล่อยเลยครับ ฝีมือจริงครับอาจารย์กิตขับให้คนนั่งได้เนี่ยรถคันเล็กๆเนี่ยไม่กระตุกกระตักเลยนะครับ อืมคล่องมากครับอาจารย์กิต โอ้ รถเร็วมาก ดูการอ่านงานอ่านเกมของอาจารย์กิตครับทำแบบเดียวสเต็ปเดียวแบบเดิมทุกอย่างครับ ลากถอยลากถอยตั้งโคกนะครับเหมือนกันเป๊ะนะครับเนี่ยโคกเมื่อกี้ที่ว่าถ่ายให้ท่านผู้ชมได้นั่งกันให้ดูกันเพื่อนๆพี่ๆน้องที่ชมกันเนาะ อาจารย์กิตเนี่ย ฝีมือแกจัดจ้านจริงครับคันใหญ่คันเล็กไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมดครับคนคนนี้นะครับ ฝีมือครับต้องชมเลยอาจารย์กิตเราเนี่ยไม่ชมไม่ได้ครับต้องชมครับ นี่คือขนาดขุด ยกโคกครั้งแรกยังขนาดนี้นะครับ ถือว่าไม่ธรรมดาครับลูกพี่เรา สุดๆครับ เดี๋ยวให้ชมให้เดี๋ยวให้ชมครับเดี๋ยวว่า อวยเยอะนะครับเนี่ยครับขุดครั้งแรกนะเนี่ยครั้งแรกเลยครับใช้คำว่าครั้งแรกนะครับ ดูคลิปเสร็จปุ๊บลุยเลยนะครับ รถเนี่ยมันชิดจ้าดมากครับ แต่บรรยากาศโคตรสวยครับ ได้ที่ตรงนี้บายเลยนะครับ ดูครับ ใครที่เป็น เอฟ ซี อาจารย์กิตนะดูครับดูดูดูนะครับมาถ่ายให้แล้วนะครับ คลิปใหม่ล่าสุดเลยครับตัวนี้ ลูกพี่ก็เป็นคนที่ขับช้าไม่เป็นอยู่แล้วนะครับ ขับยังไงให้ลูกค้าเขาประทับใจนะครับสไตล์ของลูกพี่ ให้ไปได้ทั้งสองฝ่ายครับทั้งลูกค้าทั้งเถ้าแก่นะครับไปได้ทั้งสองฝ่ายนะครับ นี่ ถ้าใครสนใจครับสนใจงานยกโคกทุเรียนนะครับรถขุดเล็กเนาะรถขุดใหญ่นะครับขุดสระนะครับพื้นที่สุราษฎร์จังหวัด จังหวัดสุราษฎร์นะครับ ติดต่อมาได้ครับนี่ใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวบอกอาจารย์กิตให้ครับกับหจกสมศักดิ์ เอส เค ที นะครับ จำกัดนะครับ หรือว่า เถ้าแก่ของเราครับคือพี่นกนะครับนี่ รถใหญ่รถเล็กมีครบครับ คนขับแต่ละคนมีคนฝีมือครับพี่น้องนะครับอยากได้แบบไหน อยากได้คนขับคนไหนจัดเลยครับจัดได้หมดนะครับถ้าแก่จัดให้ได้หมดนะครับเอา ชมกันต่อครับชมอาจารย์กิตขุดยกโคกนะครับดูกันยาวๆกับบรรยากาศ เย็นสบายนะครับตอนนี้ก็สี่โมงแล้ว น้ำดื่มเราก็หมดแล้วโน่นน้ำดื่มเรา อยู่บนรถนะครับ ใส่กันยาวๆไปเลยวันนี้ ก็ถือว่าขับนิ่มมากนะครับนิ่มนิ่มมากนิ่ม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 มากอะรถเล็กอะ ผมนั่งยังไม่กระตุกเลยนะครับไม่มีกระตุกไม่มีอะไรเลยนะครับเนี่ยให้ดูครับ ขนาดขับเร็วๆนะอาจารย์กิตเนี่ย ก็รถแทบจะไม่กระตุกนะครับสวิงเร็ว ลงเร็วนะครับถูกจังหวะไปหมดเลยนะครับแกขับ ถ้าไม่ติดโม้กับผมนี่เสร็จนานแล้วครับ ลูกพี่ ติดคุยอยู่ติดคุยกับผมเยอะนะครับ ไอ้ยาพูดเล่นนะครับพี่น้องนะครับเอาฮาเอาฮา บรรยากาศสวยๆนะครับ เราจะดูโคกนี้โคกสุดท้ายครับของวันนี้นะครับแล้วก็เราเดินทางกลับครับเพราะว่าต้องใช้เวลาในการเดินทางกลับประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ครับที่หมาย ส่วนอาจารย์กิตขับรถยนต์มาครับข้อแตกต่างนะครับ ตอนฝนตกนะผมเปียกครับอาจารย์กิตไม่เปียก หากันจนเจอนะครับเสียดายไม่ได้ไปนครกับพี่กิตเนาะ ติดธุระเยอะครับ ต้าเม็คโคสะเมิงก็จะหาคลิปดีๆให้ชมนะครับคลิปหลากหลายนะครับปีนี้นะครับ ปีนี้จะหาคลิปให้หลากหลายกว่าเดิมนะครับปีหน้านะครับ จะตั้งใจทำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับได้ชมกันนะครับได้จุใจนะครับ กับสายรถขุดนะครับรถขุดรถบรรทุกนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ประถมครับ กำลังอยู่ประถมนะครับกำลังจะขึ้นมัธยมนะครับ ก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงปริญญาตรีครับเหลืออีกนานครับค่อยๆพัฒนาตัวเองไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ให้พี่น้องได้ชมกันแบบมันจุใจนะครับ คนขับภาคใต้เนาะนะครับ งานทางใต้นะครับใช้คำว่าภาคใต้เลยนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ คนอีสานบ้านไกลครับมาทำงานอยู่ใต้เนาะ ได้เห็นฝีมือพวกพี่ๆเขานะครับบรรยากาศทางใต้น่าอยู่ครับเนี่ยเป็นเขาเป็นอะไรต้นยางต้นปาล์มสวยครับ ด้านข้างต้นปาล์ม ด้านข้างต้นยาง หลังเป็นห้วย หน้าเป็นภูเขานะครับ บรรยากาศดีขนาดนี้แหละครับพี่น้องเนี่ยครับอาจารย์กิตจะทำ ต้องยอมรับในฝีมือครับอาจารย์กิตเนี่ยนะครับ สวยจริง ว่าแล้วทำไมลูกค้าชมนะครับ ก็ไม่แปลกใจนะครับลูกค้าชมเนาะ ก็ทำสวยนะครับขนาดเป็นงานขุดครั้งแรกเนาะนะครับ อ่าลูกค้าท่านใดครับที่อยู่พื้นที่สุราษฎร์นะครับอยากปลูกทุเรียนนะครับอยากได้โคกแบบนี้นะครับ บอกมาเลยครับทักมาเลยนะครับถ้าได้เห็นคลิปนี้แล้วนะครับ อยากได้เป็นรถใหญ่รถเล็กอาจารย์กิตขุดให้ได้หมดครับ ขณะคนขุดยังบอกว่าสวยเนาะแบบนี้ มันดีกว่าขุดร่องนะยกร่องไปนะครับ ขุดเป็นโคกแบบนี้เวลา ปลูกมันจะสวยนะครับเวลาตัดหญ้าตัดอะไรนะครับ โชว์หน้าหน้าสวยเลยนะครับอาจารย์กิตบอกว่าอย่างนี้นะครับ นี่ต้องถอยออกมาครับอยู่ใกล้ไม่ได้ต้องห่างรัศมีไมโครหน่อยอันตราย นี่อย่ายาวไปครับอาจารย์กิต เอาให้เสร็จ จะได้หนีแล้วฝนตก ฝนก็มาแล้วครับเริ่มมาแล้วนะ โอ้มาแล้วครับพี่น้อง น่าจะต้องได้ไปแล้วครับคลิปนี้นะครับ อากาศก็เย็นสบายจริงๆ เดี๋ยวยังอยากเห็นงานพวกรถคีบนะครับคีบไม้คีบตอนะครับคีบตอยางเนี่ย ขุดตอยางเนี่ยยังไม่ได้เจอครับต้องไปเจอสักคลิปนะครับ ต้องหาเวลานะครับ หาเพื่อนๆนะครับ เราไปถ่ายให้ชมกันนะครับ รถสวยๆนะครับคีบตอ คีบตอยางเนาะ ลมก็เริ่มมาแล้ว เดี๋ยวก็ต้องตัวใครตัวมันแหละครับพี่น้อง น่าซื้อใช้ครับ Sany เนี่ย คงคอนเซปต์เร็วเลยนะครับ ที่จีนเนี่ยไม่ใช่จีนเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับพี่น้องไม่ใช่จีนก๊อปเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ ทุกวันนี้ ตอนนี้กี่โมงแล้ว สี่โมงตรงครับ เป๊ะๆเลย ช่วงนี้ ก็จะลำบากกันหน่อยๆครับพี่น้องงานหน้าฝนนะครับ ค่างวดค่าอะไรก็ลำบากกันหน่อยพี่น้องงานเยอะอยู่นะแต่ปัญหาคือมันติดฝนครับพี่น้อง งานแมคโครทำไม่ได้ครับช่วงนี้นะครับ ยิ่งภาคใต้เราเนี่ยเถ้าแก่คนไหนไม่เก่งนะโอ้งานเข้าเลยครับ เพราะว่าฝนตกเยอะครับมีแต่ฤดูฝนกับฤดูร้อนครับ ฤดูหนาวเหมือนบ้านบ้านเราไม่มีครับอีสานกลางแบบนี้ครับเหนือใต้นะ ใต้มีแต่ ฝนตกนะฝนตกกับ อากาศร้อน ไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวครับมาอยู่ใต้เนี่ยนะครับ ฝนตกเยอะกว่าเยอะกว่าร้อนอีกนะครับเนี่ยเถ้าแก่ต้องเก่งครับถึงจะเอารอดนะครับรถแมคโครเนี่ยนะครับต้อง ถ้าไม่เก่งจริงอยู่ยากครับ ชมอาจารย์กิตไปนะครับขนาดนั่งข้างในนะครับวันนี้ เหงื่อยังแตกครับน่าจะร้อนมากเลย อาจารย์กิตของเรา พอเห็นแล้วก็ ส่วนมากก็เห็นรถรถสองร้อยก็สองร้อยไปเลยนะครับกับรถสามตันนะครับยกโคกแต่มารอบนี้มาเจอเจ็ดตันครับยกโคก ก็ถือว่า เร็วเหมือนกันครับ ไม่ค่อยได้เห็นเจ็ดตันครับยกโคกนะครับรอบนี้รอบแรกเลย นี่ อาจารย์กิจเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ โอเคนะครับพี่น้องนะครับก็พามาชมอาจารย์กิจครับวันนี้งานขุดยกโคกทุเรียนนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับกับคลิปต่อไปสำหรับคลิปวันนี้น่าจะลาเพียงเท่านี้ครับ ฝนมาแล้วครับพี่น้องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ